สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าปัญหาน้ำท่วมในขณะนี้นั้นส่งผลกระทบต่อผู้ที่ใช้รถยนต์เป็นจำนวนมากรวมไปถึงรถยนต์ที่ติดตั้งแก๊สรถยนต์ด้วยเช่นกันหลายคนไม่รู้ถึงวิธีความปลอดภัยที่เกิดขึ้นรวมไปถึงการดูแลรักษารถของท่านด้วยนะคะหลังจากที่ได้นำรถนั้นไปลุยในที่ที่มีน้ำท่วมขังมาซึ่งวันนี้ทีมข่าวไทยวิชั่นส์เรามีคำแนะนำเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ปัจจุบันจำนวนรถยนต์ที่ติดตั้งแก๊สพบเห็นได้มากเนื่องจากแก๊สไม่ว่าจะเป็น NGV หรือ LPG ต่างมีราคาถูกกว่าราคาน้ำมันอีกทั้งสถานีบริการแก๊สเหล่านี้สามารถหาได้ง่ายและยังขยายกว้างออกไปมากทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัด ส่งผลให้อู่ที่ทำการติดตั้งถังแก๊ส NGV และ LPG เพิ่มขึ้นมากตามไปด้วย ซึ่งแม้ว่าปัจจุบันวิกฤตการน้ำท่วมจะดีขึ้นมากแล้วนั้นแต่ในสภาวะน้ำท่วมที่ผ่านมาผู้ใช้รถยนต์ที่ติดตั้งแก๊สหลายคนต่างมีความจำเป็นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องใช้รถยนต์เป็นพาหนะในการเดินทางทำให้ต้องขับรถลุยฝ่ากระแสน้ำไปในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังซึ่งบางแห่งมีระดับน้ำสูงจนทำให้หลายคนเกิดคำถามที่ว่าจะส่งผลเสียต่อรถยนต์ที่ติดตั้งแก๊ส NGV หรือ LPG หรือไม่
จริงๆแล้วอุปกรณ์แก๊สเนี่ยจะค่อนข้างมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงมากอยู่แล้ว จริงๆน้ำเนี่ยเขาไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ ถ้าเกิดไม่ใช่เป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับทางด้านอิเล็กทรอนิกส์คือในอุปกรณ์แก๊สเนี่ยจะมี2ส่วน ส่วนที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์กับส่วนที่เป็น mechanic หรือว่าเป็นไฟฟ้ากับกลไกนะส่วนที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยจะกลัวแต่ว่าถ้าเป็นกลไกอาจจะไม่กลัว
ถามนิดนึงเรื่องค่าใช้จ่ายหลายๆคนเนี่ยกลัวเรื่องค่าใช้จ่ายไม่กล้านำรถเข้ามาซ่อมตรงนี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่สูงไหมคะ
ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่านี่เป็นข่าวดี รถลูกค้าที่ติดตั้งแก๊ส ไปเนี่ยไม่ว่าจะติดจากที่เราหรือติดจากที่อื่นเนี่ยถ้าเกิดว่าน้ำท่วมมาเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราดูแลให้ในส่วนของการตรวจเช็คฟรี แล้วก็ในเรื่องของการ clean up อย่างที่ผมบอกไปนะครับอุปกรณ์ที่เป็น mechanic ทั้งหมดแล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนอุปกรณ์บางส่วนเช่นพวกท่อพวกอะไรต่างๆ ที่เรามองว่าอยู่ในสภาพที่ไม่ปลอดภัย นะครับอันนี้เราทำให้ฟรีแล้วก็จะมีทาง Energy Reform เองซึ่งเป็นบริษัทที่ให้ความสำคัญกับเรื่อง สังคมค่อนข้างมากเนี่ยเขาก็ได้ออกเป็นแคมเปญอันนึงออกมาจะมีการลดในส่วนของค่าอุปกรณ์นะครับ 15-30% นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ว่ามาพวกนี้เนี่ยคือต้องเรียนตามตรงคือว่าอันไหนที่เราคิดเป็นราคาทุนได้เราคิดราคาทุนอยู่แล้วเพราะว่าคืนนี้เหมือนกับเป็นการช่วยกัน
รถยนต์ที่ติดตั้งแก๊สก็เหมือนกับรถยนต์ทั่วไปที่ต้องได้รับการบำรุงรักษาโดยเฉพาะเมื่อเกิดสถานการณ์น้ำท่วม และเมื่อระดับน้ำลดลงแล้วท่านควรนำรถยนต์เข้าตรวจเช็คเพื่อตรวจดูว่าตามข้อต่อและท่อนำแก๊สต่างๆมีการรั่วซึมหรือไม่หรืออุปกรณ์ชิ้นใดมีการชำรุดเสียหายจากที่ถูกน้ำท่วมขังมาเป็นเวลานาน แต่จากการสำรวจสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นพบว่ามีผู้ใช้รถยนต์ที่ติดถังแก๊สจำนวนมากแก้สถานการณ์ด้วยการที่ยังคงนำรถยนต์ไปใช้โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยทั้งต่อรถยนต์และตัวผู้ขับขี่เอง
คือถ้าเห็นพื้นที่ที่น้ำท่วมขังอะไรเงี้ยแลดูแล้วไม่ปลอดภัยแล้วก็ ไม่น่าจะเข้าไปลุยน้ำคือระบบแก๊สเนี่ยออกแบบมาให้ปลอดภัยในเรื่องของ การติดไฟแล้วก็เรื่องของการที่จะต้องมีการระบายอากาศออกจากตัวรถ เรื่องระบบแก๊สถ้าเกิดมีการรั่วอะไรอย่างนี้แต่เขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อที่จะป้องกันน้ำเข้าผมก็เลยมองว่าหนึ่งคือถ้าเป็นไปได้พยายามหลีกเลี่ยง อันที่สองคือถ้าเกิดเราไม่มั่นใจในระบบแก๊สไม่ว่าอุปกรณ์ไหนก็ตามให้ดึงฟิวส์ออก แล้วสับไปใช้น้ำมันเพราะว่าระบบแก๊สเนี่ยถ้าดึงฟิวส์ออกปุ๊บ เขาจะสับไปใช้น้ำมันอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นหลักง่ายๆในการดูแลรถที่ใช้แก๊ส
สุดท้ายแล้วค่ะอยากให้คุณมงคลฝากอะไรถึงคำแนะนำถึงเกี่ยวกับการใช้รถสำหรับผู้ที่ใช้แก๊สด้วยค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือในส่วนของผู้ที่ใช้รถที่ติดตั้งแก๊สแล้วประสบภัยจากน้ำท่วมตรงนี้เนี่ยอันนี้ผมก็มองว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยดูแลรถของท่านนะครับถ้ามีปัญหาเนี่ยไม่ต้องเกรงใจกันเลยก็คือเข้ามาเราดูแลให้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของเราหรือไม่นะครับเพราะถือว่านี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเราที่เราช่วยกัน อย่างที่สองคือว่า ผมคิดว่า อุปกรณ์แก๊สปัจจุบันเนี่ยมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นอยากให้มั่นใจเลยว่าคือเราติดตั้งแก๊สไปแล้วเนี่ย ระบบปัจจุบันเนี่ยปลอดภัยสูงมากๆนะครับไม่อย่างนั้นอุปกรณ์เขาไม่รับประกันเป็น2ปีเพราะฉะนั้นในแง่ถ้าเกิดใช้งานแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจเนี่ยให้ปรึกษากับผู้ที่ติดตั้งให้เรา
คุณผู้ชมคะรถยนต์ก็เหมือนกับร่างกายคนเรานี่แหละค่ะที่เมื่อเวลาต้องเผชิญภาวะหนักๆเหมือนกับที่เราต้องนำรถยนต์ไปลุยน้ำท่วมแบบนี้เราก็ควรจะนำรถมาตรวจสภาพกันด้วยนะคะเพื่อที่คุณผู้ชมจะได้มีรถใช้ไปนานๆอย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะสวัสดีค่ะ